ครับทุกคนกับพวกเกม dragonballz Dokkan อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่นตัว Super EZA ของ Vegito นะ Super Vegito ที่เพิ่งแบบว่าได้ทำการมาหมาดๆเลย เมื่อกี้นี้เลย ผมเพิ่งแบบนั่งทำเสร็จแล้วก็มานั่งทำรีวิวให้ทุกคนดูเลย ความสามารถมันก็คือสามารถกัน การโจมตีปกติเนี่ยได้ถึง 80% นะ แต่ว่าถ้าเป็นโจมตีไม้ตายเนี่ยกันได้แค่ 40% ซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับตัวไม้ตาย แต่ถ้ารับโจมตีธรรมดานี่ผมว่า สบายมาก คือตอนนี้ผมมองว่าทีมโต้เนี่ย โต้ใหม่เนี่ยมันขาดตัวยืนหน้า ว่าโกคูตัวร่างแรกอะมันยืนหน้าไม่ได้ มันเลยต้องหาตัวที่แบบว่ามายืนค้ำให้มันได้ ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าแม่งตอบโจทย์มาก คือยืนข้างกันได้เลย แล้วก็ลิงก์ก็โอเคด้วยผมมองว่า 3 ลิงก์ อันนี้ก็มาเนี่ยเกือบฟูลเลยเห็นไหม มาจากโต้ตัวนี้ด้วย แต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ยืนหน้าได้ดี คืออะ เดี๋ยวนะ คอนเทนต์ปะเนี่ย อุ้ย 570,000 แต่ถ้าเกิดรับโจมตีธรรมดาเนี่ยจะรับไหว ตั้งต้น 14 ล้านนะ โอเค สวยอยู่ เมื่อกี้คือแบบ 570,000 ไม่เข้าคอนเทนต์เลยวะ รอบแรกคือแบบจัดหนักเลยเหรอ ส่วนไป 3,900,000 โอเค แล้วก็ให้โต้เราตัว 10 ปีเนี่ย เล่นช่อง 2 ไปเลย เพราะว่ามีช่อง 1 แบบว่าไว้ใจได้แล้ว แบบนี้ ไม่คอนเทนต์ว่ะ อยู่ดีก็ได้คอนเทนต์ เพิ่งพูดอยู่หยกว่ามันรับไม้ตายไม่ได้ แล้วมันก็ รับจริงๆ แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนะ 570,000 ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ไม่ได้แบบว่า น่าเกลียด มันก็ถือว่าระดับที่รับได้ เนาะ ตกใจจริงๆที่แบบมันโดนไปไม้ตายขนาดนั้น เอาไป เราไปดูกันต่อ ตัวเพื่อนที่แบบว่าเบิ้ลรัวๆเลยนะ อย่างว่าแล้วของผมมัน ไม่ได้ปลดทางไง มัน 55% ของเพื่อนนี่น่าจะดาวลงนะ ถ้าจำไม่ผิด ที่ยืมมา ให้โต้แดงตีไป ต้องตายนะ โอเค จะไม่ได้ว่าเฟสนี้มันตีหมู่ปะ อ๋อ ยัง ตัวไหนมันน่ายืนหน้าได้วะทุกคน นี่เลยซาตาน ผมเชื่อใจใน มนุษย์โลกที่แข็งแกร่งที่สุด ซาตานนั่นเอง อันนี้ก็เก็บลูกแก้วไป ฮิวเลือด โดนรอบแรก โอเครับได้ แล้วก็มันจะหลบ 85% นะ หลบ1 สวย หลบไหม หลบ2 สวยมาก หลบ3 โอเค หลบ4 สวย หลบ5 โอเค นี่แหละ พลังของมนุษย์โลกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะว่ามันเป็นคนเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะ โลกแค่โลกนะ แค่โลก ไม่นับพวกโกคูพวกเนี้ย มันเป็นมนุษย์ต่างดาว ถ้านับจากคนที่อยู่แบบบนโลกอะ ผมว่าซาตานนี่ก็เก่งจริงๆนะแต่ว่าไม่หรอกถ้าแบบผมให้ครูลินว่ะ เออครูลิน ถ้าเป็นแบบ เทชินฮางมันเป็นมนุษย์โลกปะ มันมีสามตาผมไม่ได้ดูภาคเด็กแบบว่าอะไรอย่างงี้ดิจำไม่ได้แล้วอะ เอ้ยเออว่ะชินฮางเป็นมนุษย์โลกปะถ้ามันเป็นผมก็ให้เทชินฮางกับครูลินพอๆกันเลยนะ โอเคนี่โกคู3เราเบิ้ลรัวๆ14ล้าน สวยงาม โอเค รับสบายแล้ว ทีนี้ทุกคน โต้เราไม่หวั่นอยู่แล้วยืนช่องหนึ่งไปเลยเพื่อน เราไว้ใจนาย เพราะนายคือเบโต้ที่รับ damage ได้ดีที่สุดณตอนนี้ รับแบบโจมตีธรรมดานะ โอเคโอเคโอเคสวย5 ล้าน 5 15 ล้านเอ้ย16 ล้าน ไม่น่าเกลียดนะทุกคน16 ล้านนะ แต่ว่ามันแพ้สีไงเลยแบบว่าตีเข้าได้แค่นั้น ล้าน 1.9 ล้านโอเคอยู่ เห็นปะเรามีตัวยืนหน้าที่แบบว่าไว้ใจได้อยู่ แต่แค่ไม่ควรเจอไม้ตายนะแต่ผมว่าการ พอโต้10 ปีเปลี่ยนร่างอะมันจะส่องไม้ตายได้ไงมันทำให้ปิดจุดอ่อนของโต้ฟ้าซูเปอร์เซได้นะ ก็ทำเป็นเล่นไปก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่แต่ว่ากว่าจะฟิลกว่าจะรวมร่างก็ turn ที่5ไหม โอ้โหด่านพังหมดแล้ว มานี้กินิวอันนี้ตีหมูปะด่านนี้ปะวะ ลืมแล้วเนี่ยว่าด่านไหนตีหมู อันนี้ ส่องไม้ตายใช่ไหม เออนี่ไงซาตาน เราไปดูซาตานแบบกด active ไหมผมยังไม่เคยเห็นซาตานกด active เลยว่าเป็นยังไง เราไปดูซาตานกด active กันนะ ทุกคนเป็นไงบ้างกับซาตานกับ active เมื่อกี้ก็ เฮ้ยเท่อยู่นะทำเป็นเล่นโกตานโกตาน เอากดนี้ก่อนกดปิดแอนิเมชันก่อน ขี้เกียจดูไอ้นี่ฟิวชั่นละ อ่ะลงล่างไปเลย เราเอาโกตานไว้หน้าดีไหมให้มันโดนไปดอกนี้ก็หลบ ผมเชื่อใจโกตานมากกว่าเบโต้นะ เฮ้ยแต่ มันโดนไม้ตายดิมันจะเจ็บปะวะดอกแรก โกตานโกตาน โกตานเราเชื่อใจโกตานอยู่ อยู่ดีก็ได้ดูมันฟิวชั่นเอ้ยมันแบบว่าใช้ active เฉยเลย ก็นี้เอาไว้นี่พอละ ให้มันส่วนตอนท้ายๆ โอเคหลบ สวยงาม อุ๊ย โอเค โดนดอกหนึ่ง75ได้อยู่ 1.6 ล้านนะ มาดูว่า ถ้ามันกดหลังกด Active ซาตานจะตีติดคริตลอดนะ ทั้ง turn ทั้ง turn ทั้ง turn สวย ไปดูโต้เรา 20 ล้าน โอเค โต้เรานี่ก็ ผมเริ่มฟาร์มลิงก์ใหม่นะ ก็ดีขึ้นอยู่ เดี๋ยวส่วนตัวของ Super EC บูฮังเนี่ย ผมได้ทำโพสต์ลงในกลุ่มไปละ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกทีแล้วกัน ผมมองว่าบูฮัง Super EC มัน ทีมมันเก่งอยู่แล้วอะพอยิ่งมีมันไปด้วยมันก็ กลมกล่อมขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นผลชัดเท่าทีมโต้ที่แบบว่ามีตัวยืนค้ำหน้าดีๆอย่าง ซูเปอร์เบโต้อะไรเงี้ย ผมมองว่า ซูเปอร์เบโต้สีฟ้า ทำให้ทีมเล่นง่าย คือใช่มันต้องระวังไม้ตายจริงแต่ว่า คือทีมมันน่ะมี2ไม้ตายกี่ตัวเห็นปะเยอะแยะ คือเราไม่ต้องแบบว่ากังวลเลยว่าจะโดนไม้ตาย แต่จะต้องกังวลละ เพราะว่ามันโดนอันนี้ งั้น มันหลังยิงอะสิผมยังไม่อยากฟิวชั่นเลย ไหนดูซิว่าตอนนี้เท่าไหร่ 1.9 ล้าน ตัวนี้ก็ยืนหน้าไม่ได้หรอก แพ้สีด้วย ตอนนี้เท่าไหร่ละ Defense 400,000 ATK 9 ล้าน เอ้ย 900,000 ฟิวชั่นเลยก็ได้ป่ะ อ่ะ ฟิวชั่นเลย โอ้ลิงก์เกือบเต็มว่ะ อ่ะ เราเอาโต้ไปยืนหน้าแทนอ่ะ ยังไม่ใช้ Active นะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ อ่ะ เอาโต้ยืนหน้าแทน 6,100,000 โอ้ย 10 ล้าน โดนสวนไปดิ 10 ล้านไม่ขีนะ ตั้งต้น 18 ล้าน เดี๋ยวเราค่อยสแต็กโต้ของเราแทนแล้วกัน เพราะว่าโต้เพื่อนเราฟิลไปละ โอเค หน้าตายแล้ว เพราะถ้าเมื่อกี้ผมไม่สแต็ก โต้ เฮ้ย ผมไม่กดฟิวชั่นโต้ตัวเนี้ย ผมมองว่าตัวซูเปอร์เซน่าจะไม่ มันปิด น่าจะปิดไม่ทันอ่ะ แล้วถ้าเกิดมันโดนไม้ตายมันน่าจะตาย แต่ว่ามันไม่ได้แพ้สีนี่ มันชนะสีแต่ว่านั่นแหละ เรากันไว้ก่อน อันนี้โดนล็อกตำแหน่ง เอาไงทุกคน โกตานอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราโต้ไปยืนหน้าได้ปะวะ ไม่เอาโกไปยืนหน้า โอ้ลิงห่วยมากเลยอะ เราโกตาน ไม่เป็นไร ฟิลก็ฟิลอะ เดี๋ยว active ไม่เราเก็บไว้ใช้ตอน turn สุดท้ายนะ ตอนเจอฟรีเซอร์ อ่ะแบบนี้ไปก่อน โอเค ขีเต็มทุกคน ส่วนไป10 ล้าน ตั้งต้นผม10 ล้านเหมือนกันเนาะไม่ได้ stack เท่าไหร่อ่ะ ร่างโกไม่ได้ stack เยอะ ร่างโกยังไม่ได้ stack เยอะก็เลยประมาณนี้แต่ไม่เป็นไรทุกคนเรารอส่วนรอส่วน ผมว่าก็เข้าใจนะที่ให้โต้อยู่ได้4 turn อะ ไม่งั้นผมว่าแม่งโกงเกิน เล่นได้ตลอดอะไรเงี้ยบอสเอาอะไรไปแพ้วะ ส่วนแล้วให้19 ล้าน จากเมื่อกี้เท่าไหร่10 ล้านส่วน ขึ้นมาเกือบ10 ล้าน โอเค ตีอีกรอบ ตีมา สวนไป22 ล้าน โกตานไป2.1 ล้าน หลบไหมอุ้ย อุ้ยโอเคอุ้ย <laughs> 840,000นั่นแหละ คือถ้าเกิดหลบรอบแรกได้อะ ก็อย่างที่บอก มีคอนเทนต์ให้ทุกวันเลยว่ะช่องเราเนี่ย โอ้โหรอบแรกอุตส่าห์หลบได้แล้ว อันนี้ผมเล่นทีมอะไรเนี่ย ถูกทีมปะ อ๋อโอเคถูกอุ้ยเดี๋ยว ทุกคนทำไมเรามีเทพมาอยู่ตรงนี้ได้วะเทพ เอาว่ะสงสัยอยากให้เราเล่นทีมนี้ จัดไป งั้นอันนี้เราจะเอาเป็นแบบนี้อย่างนี้ไปก่อน ลิงดีอยู่ อย่างนี้ดีกว่า โอเคให้โต้นี่สแต็กไป โต้ฟ้าแล้วก็นี่ ดีเฟนส์ 190,000 ATK 670,000ได้อยู่ อันนี้ก็โอ้โหอยู่ดีก็ได้เล่นทีมนี้เฉยเลย ผมไม่ได้ดูทีมเมื่อกี้แต่ได้อยู่ได้อยู่เราจะไปเราเชื่อมั่นในทีมเรา เมื่อกี้ไม่ดู ตกใจเลยมีเห็นมีมหาเทพอยู่ ไหวไหว เดี๋ยวเจอโต้แดงแรงฤทธิ์เราสแต็กไปเลือดลูก ลุยลุย เออว่ะเบิ้ลรัวๆดิ โอ้ mechanic ของโต้ที่แบบว่าดีแบบว่าดีจริงๆแบบตลอดกาลนี่คือการสวนนี่แหละ ตั้งต้น11 ล้านนะ ก็โอเคเปิดเกมมาตั้งต้นเท่านี้ สวนไป3 ล้าน 1 สวยรอบนึง 3,400,000 ตัวผมไม่ได้ปลดทางลงนะปลดประมาณ1ทางมั้ง1ทาง1ทาง ได้ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ฟาร์มลิงก์อะไรด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ ตัวมันตัวเก่านานมากแล้วผมว่ามีนานเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่ามันนอนค้างมานานมาก ถ้าได้ฟาร์มลิงก์อาจจะดีกว่านี้นะ ลิงก์ห่วยจัดอะมีลิงก์เดียว เดี๋ยวเราเอาโกตันรับหนึ่งก่อนแล้วกัน เสี่ยวตาย โอเคไปลุย รับไปเฮ้ยหลบก่อนเลยสวย 1.6 ล้าน หาจัดอยู่ดีก็ได้คอนเทนต์เฮ้ยสตันด้วยโอเค ว่าโต้เราจะได้สแต็กไหมนะโต้เพื่อนหน้าตีเบิ้ลรัวๆ12 ล้านตั้งต้น13 ล้าน อย่าเพิ่งตายนะให้โต้ผมได้โชว์มั่ง โอ้โหไม่หยุดเบิ้ลไม่หยุด3รอบแล้ว ไม่ต้องชี้นะ โอเค เอ้ยขอมั่งโอเคโอเคตีธรรมดา โอเคโต้ผมได้โชว์บ้างแล้ว11 ล้าน ไม่มีคู่ลิงก์นะประมาณนี้ก็ โอเคแล้วล่ะ โอเคตายละ เฟสนี้มาเราจะมีตัวอะไรมั่งมีโหมีมหาเทพ ไหว ผมเชื่อใจในเทพเรา เพราะว่าจานี่รับหน้าแล้วก็ โต้ไว้นี่ดีไหม ไม่ต้อง โอเค ไปงี้แหละ ผมเชื่อมั่นว่าเขาต้อง เคาน์เตอร์หนักๆตอนนี้ ATK 1 ล้านแล้วนะ โอเคไป อย่าไม้ตายนะ นี่แหละ ถ้าโจมตีธรรมดาก็มาเลยสวนได้หมด15 ล้านนะทุกคนตอนนี้เมื่อกี้11 ล้านอยู่นะตอนนี้เด้งมา15 ล้านละ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยเกิดขึ้นแต่กับกูชีวิต จริงปะเนี่ย วิ่งรอด ยังรอด เฮ้ยคนผมยังรอดว่ะ โอเคยังรอดยังรอดอยู่ เหลือ 6% นี่คือข้อดีของการที่ มีผู้นำ 220% นะแบบว่าเลือดเอ๊ะ 250% ป่ะของโต้ที่มันนำ HP นี่อ่ะทุกคน เลือดจะเยอะมาก 800,000 กว่าถ้า เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีโต้ตัวใหม่นะน่าจะประมาณ 700,000 กว่าๆต้นๆ 800,000 นี่ก็เยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะจัดให้มากกว่านี้ก็น่าจะได้อยู่ โต้แดงมันจะไหวปะวะ ต้องไหวแล้วแหละ stack มา turn แรกก็เยอะอยู่ รั่วเลย เมื่อกี้ โดนไป700,000ก็คือแบบไม่ตายอ่ะไม่แบบ คือ เนาะโอเค30โอเค รับไหวรับไหวรับไหว ทุกคนดูเลือดดิ โยชามาแล้ว อยากมีเบโต้แบบเบโต้บูเก่งๆสักตัวเนาะ ตอนที่มัน buff ไม้นี่ก็เก่งนะแต่ว่าก็นั่นแหละมีจำกัดเวลา โต้ตัวนี้เปิดมาจะหลบ 100% งั้นเราให้ใช้น้องให้คุ้มค่า แล้วก็เอานี้ ฮิวเลือดไป โอเคได้มาเป็น 90,000 หลบสวย แล้วก็มันจะเด้งฮะโอ้โหโดนหลบตามมันจะเด้งคีย์5นะทุกคนโต้บูตัว5ปีเนี่ย ผมก็มองว่าถึงหมดบัฟแล้วมันก็ยังเก่งอยู่นะแต่ว่าแบบไม่ได้อยู่ระดับที่ว่าจะลงด่านง่ายๆ ลงด่านได้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะมันยังต้องแบบต้องอาศัย ดวงอะไรอย่างเงี้ย หลบสวยคือหลังจากมันแปลงเป็นบูอะ turn แรกมันจะถึกมากๆนี่ไม่ใช่ดิ turn แรกมันจะหลบ100โอ้เบอร์มากหลังจากที่มันแปลงเป็นบูอะ turn แรกมันจะหลบ 100% เว้ยซึ่งแบบมันดีอยู่ งั้นตาเนี้ยให้เพื่อนอะตีเบิ้ลเลยนะ ตีเบิ้ลอีกรอบไปเลยให้มันตาย อย่าให้ถึงมือโกตานะ ตีเบิ้ลไปเลย ผมไม่ไว้ใจมาแล้ว เมื่อกี้แบบรับได้แหละอีกรอบนึงแตก อย่างที่บอก รอบแรกสบายรอบสองไปสบาย ฟิลได้ปะโต้ฟ้า ถึงเวลามันยังไงวิ่งมา5 turn แล้วนะ เอานี่ไงมันไม้ตายข้างหลังโอเค ไหวปะวะ เชื่อใจในมหาเทพ นี่เรามีนี่เราเลือดได้อยู่ อีกอย่างมันชนะ4นะ ถูกไหมมันจะตายง่ายๆได้ยังไง มาเลยเนี่ยช่องแรกมาเลย ชิล เคาน์เตอร์6ล้านรัวๆรัวๆมา5 ล้าน 3มีสิทธิ์ตายได้เลยนะเนี่ย รัวๆรัวๆรัวๆเลย ไป2หลอดแล้วทุกคน รัวๆแบบสุดๆ3หลอด โอ้โหยิ้มยิ้มเลย16ล้านตั้งต้น ซัดไปลูกพ่อ11ล้านเบิ้ลไหม เบิ้ลไม่เบิ้ลโอเคได้อยู่ แล้วธรรมดาเท่าไหร่3เด้งมา7ล้านอีกรอบไหมโอเค9ล้าน1 critical 17ล้าน สุดๆ นี่แหละมีช็อตโชว์ละ รับไม้ตายช่องหนึ่ง โอเค เบโตนี่รอดอยู่ ทีนี้ phase ที่4ได้ไหม จะเป็นฟรีซปะ ฟรีซไอตัวเมื่อกี้ ที่เรามีเรื่องกับมันอะ เฟสนี้โต้รับหน้าด้วยวะ งั้นเราจะแปลงร่าง โต้เขียวแล้วกัน อ่ะ ฟิวชั่น โอเค อ่ะ 2ตัวเลย มา แล้วเราก็จะกด Active Skill ไป แม่งโคตรสวยขนาดแบบว่ากด ปิด แอนิเมชันอะ มันยังให้เราได้ดูฉากเนี้ย 28 ล้าน เวอร์ โอเค ไปเลยโต้ลูกพ่อ อันนี้โอเค เก็บครบ ไป มารัวๆ มารัวๆ 5.6 ล้าน 20 ล้าน โต้ไป 11 ล้านนะ ไม่ค่อยได้ stack เท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่ แต่จริงๆ โต้แดงมันจะ stack defense นะ ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งถึก ยิ่งถึกอะ เธอนี่ผมว่าแตกได้นะ ทำเป็นเล่น 22 ล้าน ตัวไม่โคตรบ้า บ้าจริง เธอน่าจะมีไอ้นี่ไหม มหาเทพเราจะกลับมาหรือยัง น่าจะยังนะ 15 ล้าน ถ้ามันสวยมากเลย 10 ปีเห็นปะ ส่วน GT กับ เบแดงอาจจะไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะทำเบแดงอาจจะไม่ได้ทำ ตัวของ GT เพราะว่า GT มันหายืมยากอะ มันต้องแบบเป็น ลิง แบบแคทลิงอะ แล้วแบบแคทลิงมันก็แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ เอามันยืมนำอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีของตัวเองอะผมว่า อ่ะ ตอนนี้ก็ได้แบบแปลงร่างแล้วทุกคน โอเค ไป แปลงร่างคู่ เรามาดูลิงก์กันว่าลิงก์จะเท่าไหร่ ผมว่าลิงก์เยอะ ถ้าจำได้ตอนที่ผมลองเล่นก็เยอะอยู่นะ ลิงก์เนี่ย ฟูลแล้วปะ ขาดลิงก์ ขาด น่าจะขาดแค่ลิงก์ LR นี่ไงเกือบฟูล ขาดแค่ลิงก์ LR สวย ไป ลุย ปิดจ็อบ เธอนี้น่าจะปิดจ็อบได้อะ ผมว่าไหว โกตานี่ 600,000 เลยเหรอ สวน 7 ล้าน 7 คิติคอล ตัวเพื่อน10 เอ้ย ตัวเราดิ ตัวโต้ซูเปอร์เอเจ18 ล้าน โอเค สวนไป 9 ล้าน สวนอีก 10 ล้าน เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไหว ไหว คิติคอลมาเลย อยากเจอ คิดสภาพดิ ลด damage 60% มีกาดเอาอะไรไปตายวะ ถูกปะ เอาอะไรไปตายโต้ใหม่ one turn kill ได้นะเนี่ยช็อตเนี่ย turn เนี้ย ตายได้เลย13 ล้าน ไม่ turn เนี้ยผมว่า turn เนี้ยปิดได้เลย turn เดียว คือใครก็ตามที่โดนโต้แบบยอดหน้าเนี่ยไม่น่ารอด6 ล้าน 9 16 ล้านมาจัดมาอีก 7.3 17 ล้าน โกตานไป 2.3 ล้านนะ ว่าตัวมันก็ใช้ได้นะตัวโกตานมีประโยชน์นะเว้ย เรียบร้อยตายแล้วช็อตเนี้ย3หลอด19 ล้านรอบนี้20 ล้านแล้วผมว่า20 ล้านถึง เรียบร้อย20 ล้าน ก็จบแล้วกับการรีวิว Super ECA เบโตก็ความโหดผมว่าอยู่ในระดับที่8 เต็ม 10มันแค่รับไม่ตายไม่ได้ยืนหน้าได้ ผมว่าก็ อยู่ในระดับที่โอเคนะอย่างที่บอกว่าให้8 เต็ม 10เพราะว่าตัวมัน รับไม้ตายไม่ได้อย่างเดียวแต่ว่ารับโจมตีธรรมดาได้หมดเลยเพราะว่าการ damage ถึง 80% ถ้าแบบรับธรรมดา ผมว่า โอเคมากๆแล้ว สำหรับทีมโต้เนี่ยยิ่งขาดตัวแบบว่ายืนหน้าดีๆด้วยโต้ได้ตอบโจทย์เลยพอโต้เขียวเราได้แปลงร่างปะมันก็ส่งไม้ตายและอย่างทีมเนี่ยมันส่งไม้ตายได้หลายตัวมากเลยนะ ถูกไหมส่งไม้ตายปุ๊บเราก็จะเห็นว่าศัตรูเนี่ยไม้ตายตรงไหนทำให้เราก็เอาโต้ฟ้าไปเก็บที่อื่นก็ได้ไปเก็บ3ไปเก็บ2ก็ได้ถ้าไม้ตายช่อง1ก็เลยผมมองว่าเป็นตัวที่เข้ามาเติมเต็มทีมโต้ตอนนี้ให้แบบว่าเล่นดีมากขึ้นเพราะว่า อย่างที่บอกทีมโต้มันขาดตัวยืนหน้าอะไรเงี้ยเพราะโกคูร่างแซก ATK เนี่ยมันไม่ได้กัน damage เวอร์วัง มันโดนไม้ตายมันโดนตีอะไรก็มีเจ็บยิ่งแพ้สีอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไปด้วยครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นคลิปบูฮังก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคลิปตัว ECA แล้วก็ได้รอดูว่าเกมจะมีอะไรอัปเดตมาอีกก็บ๊ายบายครับ See you next time บ๊ายบาย.